สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ต้นสังกัดประกาศยุติบทบาทการทำงานผู้จัดการกับพี่จองคัลแลนอย่างเป็นทางการแล้ว เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับหลายคนตกใจกันไม่น้อย หลังจากที่บริษัทอาเกวอง ต้นสังกัดของสองหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดัง อย่างพี่จองและคัลแลน ได้ประกาศแถลงการณ์เกี่ยวกับการยุติบทบาทการทำงานของมาญ่าผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่ โดยมีข้อความว่าทางบริษัทขอขอบคุณมาญ่าที่ทำงานอย่างหนัก และเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้บริษัทเติบโต พร้อมอวยพรให้มาญ่าประสบความสำเร็จบนเส้นทางใหม่ที่เธอตั้งใจจะเดินหน้าต่อไป การประกาศในครั้งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆของทั้งสองหนุ่ม เนื่องจากมาญ่าเป็นที่รู้จักและได้รับความรักจากผู้ติดตามจากการดูแลพี่จองและคัลแลนมาตลอด การยุติบทบาทของเธอในครั้งนี้ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงการทำงานในอนาคตของทั้งคู่ แฟนๆ ต่างเป็นห่วงว่าใครจะมารับหน้าที่ดูแลทั้งสองหนุ่มต่อไป และจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในเรื่องของการบริหารงาน ทั้งพี่จองและคัลแลนเป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก สร้างคอนเทนต์ที่สนุกสนาน และเข้าถึงผู้ชมได้ดี ซึ่งมาญ่าได้เป็นผู้ดูแลการจัดการงานต่างๆ ให้กับพวกเขามาตลอด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ